ถามเรื่อง เอาเรื่องอะไรก่อน
เรื่องรัฐธรรมนูญ
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะหลังศาลเขาก็มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วอะค่ะ
ครับ ก็สำคัญก็คือ ต้อง รอดูคำวินิจฉัยกลาง ที่ ครบถ้วนนะครับว่า ความหมายที่แท้จริงหรือว่า คำวินิจฉัยเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะว่าขณะนี้ก็มีความเห็นที่ดูเหมือนจะไม่ตรงกันอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ คงจะต้องรอดู ท่านประธานรัฐสภา ว่า จะมี แนวทางในการดำเนินการอย่างไรต่อไปหรือไม่ในรูปแบบไหนนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ ถ้า มีการ เรียกประชุม ร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาในวาระที่3พรรคก็จะให้ความเห็นชอบ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราก็ยืนในจุดเดิมที่เคยพูดมาตลอดว่า ในทุกกรณีที่ เราต้องร่วมตัดสินใจ ก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น ซึ่งก็เป็นจุดยืนที่ยืนมาตลอดไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ทีนี้เราเห็นด้วยไหมคะกับการที่จะนำไปทำประชามติเลยอะค่ะถามประชาชนไปเลยว่าจะแก้ไขหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องอยู่ที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าสุดท้ายคำวินิจฉัยฉบับเต็ม มีความหมายว่าอย่างไร เพราะขณะนี้เนี่ย หลายฝ่ายก็พูดตรงกันว่าก็เฉพาะที่มีถ้อยแถลงออกมา เบื้องต้น ซึ่งก็ ยังจะต้องดูฉบับเต็มอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าทุกฝ่ายก็คงจะต้องรอดูอันนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ
มีพรรคการเมืองบอกว่าอาจจะเป็นโมฆะอะค่ะที่เราร่างมาแล้ววาระ1และ2
ประชาธิปัตย์
ผมไม่อยู่ในฐานะตอบได้ ต้องรอดูคำวินิจฉัยฉบับเต็ม อย่างที่ผมเรียนก็ย้อนกลับมาตรงนี้ครับนะต้องนับหนึ่งจากตรงนั้นก่อน
จะทันวันที่17ไหมอะคะท่านในการประชุมอะค่ะ
ผมตอบไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอฉบับเต็มก่อน ว่าสุดท้ายแล้วแปลว่าอย่างไร เพราะขณะนี้เฉพาะที่รับทราบมาเบื้องต้นสั้นๆเนี่ยก็ถกเถียงกันอยู่ สองฝ่ายนะครับ
จะเตรียมแผนสองทำในกรณีส่วนของรายมาตรารอไหมคะ
ท่านคะอย่าง
มันก็จะเดินเกม
จะมีการเสนอแก้ไขรายมาตรารอไว้ไหมคะ
ก็ขอให้ได้ข้อยุติตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา พรรคประชาธิปัตย์ก็ทำงานร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลในการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งสสร.
ที่ต้องร่วมกับพรรคร่วมก็เพราะว่าเรามีแค่50โดยประมาณไม่พอที่จะเสนอด้วยตัวเองเพราะว่าจะเสนอด้วยตัวเองต้องใช้ถึง100เสียงโดยประมาณนะครับก็ต้องทำงานร่วมกับพรรคร่วมและก็บังเอิญว่าเราผลักดันจนกระทั่งเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ต้องไปทำงานร่วมกันตรงนั้นแล้วก็ขณะนี้ที่รอวาระ3ก็คือร่างของพรรคประชาธิปัตย์ที่ร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
ถ้ามีการประชุมตรงนั้นเพื่อลงมติประชาธิปัตย์ก็จะลงมติ สนับสนุนให้ความเห็นชอบนะครับ
ตอนนี้กังวลไหมคะเพราะว่าก็เริ่มมีกระบวนการว่าจะโหวตคว่ำร่างวาระสามไปเลยอะค่ะ
ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละ ฝ่ายว่าจะเป็นอย่างไรแต่ประชาธิปัตย์จุดยืนชัดเจนครับเราสนับสนุนและให้ความเห็นชอบถ้ามีการประชุมแล้วก็ให้มีการลงมตินะครับ
ท่านคะอย่างทางตอนล่าสุดเองทางพรรคการเมืองฝ่ายค้านก็เรียกร้องให้ทางรัฐบาลนะคะทำประชามติถามประชาชนตามคำวินิจฉัยของศาลเลยค่ะว่าต้องการจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อะค่ะเราจะนำไปทบทวนแล้วก็เสนอต่อครม.ในการดำเนินการเรื่องนี้ไหมคะในฐานะที่เป็นพรรคที่เสนอเรื่องของนโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
ขอบคุณครับ ขณะนี้ถือว่าเราผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ 1-2 แล้ว และก็มาจนถึงรอที่จะพิจารณาวาระที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งทราบว่าท่านประธานก็ได้นัดประชุมวันที่ 17 หรือ 18 แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็จะผลักดันตรงนี้ให้สุดทางก่อน ส่วนถ้ามัน ผลจะเป็นอย่างไรเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่จุดยืนเดิมยังมีอยู่เราอยากเห็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นเพราะว่า ประเทศจำเป็นจะต้องเดินไปในทางนั้นนะครับ
ต้องร่างใหม่เลยไหมคะท่าน